ห้าสี่สาม
กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะจากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ
ว่าตีสี่สิบกว่านาที
สำหรับวันนี้นะคะยายจินก็มีโอกาสดีนะคะได้เข้ามาร่วมกลุ่มกับท่านสวของเรานะคะผู้สูงวัยนะคะอย่าตกใจว่าเป็นสวนะคะ ผู้สูงวัยของเรานะคะเป็นผู้สูงวัยของบ้านศพกร
สอง
สองหมู่สิบเอ็ด
หมู่สิบเอ็ด อืม
นะคะ ตำบลเชียงกลางอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ มีผู้คนเยอะแยะเลยนะคะ ทางเดินก็ไม่มีเพราะว่าคนเยอะแยะมากเลยนะคะ นับได้กี่คนยังไม่บอกนะคะ
สิบสี่คน
เดี๋ยวต้องไปดูกันเองเสียแล้วนะคะว่าวันนี้สวของเรานี่คะเป็นหญิงล้วนเข้ามาทำอะไรกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันเองดีกว่าเพราะว่ายายจินก็ยังไม่ได้สัมภาษณ์เขาว่าเขาทำอะไรกันนะคะ ต้องไปสัมภาษณ์เราไปดูพร้อมกันเลยนะคะเออว่าผู้ ผู้ผู้สูงอายุของเราเราเรียกว่าสวดีกว่านะคะง่ายดีนะคะ
คุณตาก็ทำให้มันดูดีหน่อยนะ
อ่าว่าเขามาทำอะไรกันเขามีอะไรดีๆกันเขาไปทำอะไรกันเดี๋ยวเราไปส่องดูด้วยกันนะคะแล้ววันนี้มีภาคภาษาเหนือด้วยนะคะเดี๋ยวจะเว้ากำเมืองให้ฟังกันนะคะ อาจจะมีการแปลด้วยนะคะเพราะว่าท่านผู้ชมทั่วโลกจะได้เข้าใจความหมายนะคะวันนี้เป็นช่วงโควิดเราก็ผูกแมสกันนะคะเดี๋ยวยายจินจะ ไปกลับกล้องด้วยแล้วก็ผูกแมสนะคะเห็นแต่หน้าเห็นแต่ลูกตากันนะคะยายจินจะต้องผูกแมสกันนะคะรวมกลุ่มกันนะคะ แล้วก็บีบจมูกด้วยนะคะแมสเนี่ยนะคะบีบสันจมูกนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไปไหนกันหรอกนะคะแถวๆ
เห็นหรอ อันนี้มันอย่างมันนักกว่าที่เขามาเนี่ย
บ้านนี่แหละค่ะ เขามีกิจกรรม
หรือมันเส้นน้อย
กิจกรรมในการทำอ่ะเปิดหน่อยเขาทำฝีงานฝีมือกันนะคะ
ถ้าตัวนักเหมือนกันนะแต่ แม่ มันเช้าปลายกันมาสีส้มๆ
ผู้ สวที่อยู่ในนี่น่ะ จะไป
นี่ สีส้มเนี่ย
เป็นอาจารย์สอนนักเรียนนะคะที่ตำบลพระธาตุด้วยนะคะอา sample ให้ฟังแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะไปเลยนะคะแอนแอนกันนะคะ แอนแอ
บอกว่า
นนะคะกลับกล้องก่อนนะคะเอาไปดูกันนะคะแนะนำตัวกันด้วยนะอาจารย์อะไรบ้างมีอาจารย์ทั้งหมดสี่คนนะคะ อืม คนที่หนึ่งคือแนะนำตัวกันก่อนนะคะอาจารย์อะไรเสื้อสีเขียวอาจารย์อะไรคะแนะนำตัวเองเลยนะ
อาจารย์ปราณี
สวัสดีค่ะอาจารย์ปราณีนะคะ
อ่าอาจารย์ปราณีวงเปงค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกก่อนนะคะอาจารย์ปราณีสวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ปราณีนะคะ มีหน้าที่ทำอะไร เดี๋ยวค่อยมาสัมภาษณ์
อ่อนนั้น ค่ะ
ทีหลังนะคะ ไปแนะนำตัวอาจารย์มะลิฝีปากเพาะนะคะเสื้อสีฟ้าหวัดดีค่
ไปไปเรื่อย
สวัสดีเจ้า
ะ นี่หวัดดีเจ้าเปิดแมทน้อยก็ได้เนาะจริงๆเนาะ
เจ้า พระเจ้านางมะลินะเจ้า
นางมะลิอาจารย์มะลิวงอาจารย์มะลิ
มะลิฝีปาก
ผีปาก
ฝีปาก
เพาะจ้
เพาะ
เพราะนะคะ
เปลี่ยน
า
พูดผิดอาจารย์
ๆเออ
อาจารย์มะลิฝีปากเพาะค่ะ
มะลิฝีปากเพราะนะคะ จะไปสอนนักเรียนที่ตำบลพระธาตุกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแนะนำคนที่สามอาจารย์อะไรเอ่ยนั่งนนเสื้อลายโก้งนน
ที่ว่า
มนทิวาฟ้าสารค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์มนทิลา
ที่ว่า
มนทิวา
มนทิวา ฟ้าสาร
อ้าวอาจารย์มนต์สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ อาจารย์มนสวัสดีชาวโลกก่อนนะคะ
สวัสดีก่อน
สวัสดีกันนะปะ
สวัสดีชาวโลกก่อน
สวัสดีค่ะ
เออมืออย่างเงี้ย สวัสดีชาวโลกกันนะคะ
จะเพิ่งมา
อย่าเพิ่งมาอีกทำอะไร
งานเยอะ
อ่าคนต่อไปคนที่สี่สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีก่อน
อันนี้หัวโปนะคะ
สวัสดีเจ้า
ดีค่ะสวัสดีเจ้าจื่ออย่างเจ้า
ชื่อนางถนอมศรีสินธุวงศ์เจ้า
อืมเป็นอาจารย์นะหัวแดงด้วยนะคะใช่ย่อยนะคะ
หัว
อายุเจ็ดสิบแล้วนะคะ
โฉ
คนนี้นะคะเจ็ดสิบ หัวแดงนะคะ อืมวันนี้เรามาทำอะไรกันเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ
ไว้ใส
อันนี้เขามีงานฝีมือกันนะคะ นี่ งานฝีมือ เดี๋ยวยายจิน ยายจินจะต้อง ส่องกล้องดูนะคะ ตรงนี้นะคะ เราอยู่ เดี๋ยวจะไปต้องไปทำที่โรงเรียนกันนะคะ นี่ อันนั้นคืออย่างนี้ผ้าอย่างนี้ป้าน้อม
เป็นเนี่ยกระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋าค่ะ
เขาทำ
ถือ
อันนี้คือกระเป๋านะคะ
กระเป๋ากันนะคะ
กระเป๋า
เป๋าโชว์เปิ่นว่าแล้วเอาขนาดนี้ครับมันน้อมมาไหน
ค่ะค่ะ เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวมีตัวอย่างด้วยนะคะ ไม่ต้องสงสัย
ค่ะ
อันนี้นี่
กันนะคะตัวอย่าง
เป็นกระเป๋าค่ะ เป็นกระเป๋านะคะ
อันนี้กระเป๋า
ค่ะ
เป่าผ้า
กระเป๋า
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 ผ้า
ผ้า handmade ค่ะเย็บ
ผ้า เอาลงต่ำๆ
ให้เด็กใส่เอกสารใส่
มือนะคะ ใส่โทรศัพท์ได้ค่ะ
เครื่อง ใส่โทรศัพท์ ใส่ปากกาดินสอ
อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ
คนเดียวโอ้ยหลายคนแล้วเขาก็ ใส่เข้ากัน
อ่ะ
อืมเดี๋ยวยังละจุ๋ยอ๋อกระเป๋า
อ่ะตัวนี้ค่ะ
ช่วยกันวาง
โอ้ยกระเป๋างามเนาะ
ค่ะ
กระเป๋ามีซิปเฮียครับป้าหนอม
จะไปสอนเด็ก มีค่ะ
มาชมกันไปพร้อมกันนะคะป้าหนอมเสนอไปกับป้าหนอมมีกระเป๋านั่นไอ้ยังนั่น
นี่ค่ะ นี่กระเป๋าผ้า handmade ค่ะ
อ่าแพนมันมีซิปก่อน
มีซิปหมดเลยค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้ยังไม่เสร็จค่ะ
เออมีซิปตัวนะเจ้า
อันนี้ยังไม่เสร็จ อันนี้ยังไม่เสร็จแต่นะเจ้า
เป่าเย็บด้วยมืออีกกันมันเนาะ
อันนี้ก็
เขายังทำไม่เสร็จนะคะ เออนี่มีซิปรูดด้วย
มีซิปรูดค่ะเรียบร้อยเสร็จแล้วก็มีกระเป๋าแบบนี้ด้วย
มีลายการ์ตูนด้วยนะคะ โอ้ยฝีมือเขาไม่ใช่ย่อยนะคะนี่แต่ละคนนะคะ
นั่น นั่นอย่างนี้เลยเจ้า อันนี้ขาย
เขานั่งกันห่างๆกันเพราะต่างคนแล้วแต่สะดวกจะนั่งแบบไหนนะคะ
พันห้า อ่า
อยู่หัน handmade handmade
อยู่บนอยู่ปูนกระเป๋า
วันนี้เราจะชมกันคร่าวๆกันโอ้ยเยอะแยะเลยนะคะส่องกระเป๋าดู
นี่ก็ นั่นนะ นั่นกระเป๋าผ้า อันนี้กระเป๋าผ้าก่อนนะคะ
โอ้ยซูมซูมซูมกระเป๋าซูมซูมกระเป๋า
โน่นโน่นเยอะมาก โน่นแขวนก็มี มีเยอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจินจะซูมกระเป๋าให้ดูนะคะกระเป๋า
นะ มีหลายแบบมากค่ะ มีหลายแบบค่ะ ข้างบนก็มีโน่นแขวนค่ะ
นี่กระเป๋าค่ะสวยมากเลยนะคะ
กระเป๋าโทรศัพท์กระเป๋าสะพ้ายนะคะ
โอ ยสวยมากเลยกระเป๋าน่ะ
ค่ะ
สารพัดสีนะคะ อย่างงามเลยป้าหนอมเฮ้ย
เจ้าเสร็จแล้วก็ก็จะมีเส้นพลาสติกจีอีนะเจ้า
อืมเส้นพลาสติก
อันนี้คือเส้นพลาสติกค่ะเส้นพลาสติก
ป้าหนอมยกขึ้นเนาะ
เส้นพลาสติกที่สำเร็จแล้ว
เอ้ยอย่างงามลายเหมือนเนาะ
อ่ะสำเร็จ
เอาสีแดงโชว์หน่อย
ยกขึ้นทำน้อยป้าหนอมยกขึ้นสูงทำน้อยโอ้ยอย่างงามป้าหนอมกันนี่
สีแดงนะสีแดงเอองาม
โอ้ยนี่ทำกันเองนะคะไม่ใช่ง่ายๆนะคะ
นะคะ
เป็นงาน handmade นะคะ
นะคะ
งานฝีมือนะคะ
บ่เหมือนไขมีหนึ่งเดียว
มีหนึ่งเดียวทำเขาจะทำลายละใบละใบนะคะ
อ่ะ เสร็จแล้วก็ อ่ะ เสร็จแล้วก็มีค่ะมีซิปด้วยค่ะตรงนี้มีซิปด้วยค่ะ
สวยงามมากเล ยนะคะ มีซิปด้วยป้าหนอมยกมือยกขึ้นสูงสูงด้วย
ค่ะมีซิปด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะมีซิปข้างใน
เอ อ มีซิปข้างในอ่ะ
อ่ามีซิปข้างในแล้วก็มีมีกระเป๋าข้างในอีกสองด้าน
อ่า เป็นขนาดสองชั้นนะคะ
อ่ามีผ้าบุด้วยนะคะ
บุด้วยผ้านะคะ
ค่ะอ่าแต่น่ารักมาก
รู้เลยนะคะงานนี้
อ่าอ่า อ่า
รับรองสีไม่ตกไม่หดไม่ยืดนะคะงานนี้โอ้ย
ไม่หดไม่ยืด
ซักไปล้างไปรับรองไม่หดไม่ยืดแน่นอน
ไปเลยล่างได้สบายมากนะเนี่ย
สีไม่ตกไม่หดไม่ยืดอ่ะเดี๋ยว
อ่า
พอประมนพอประมนอย่างอัน
นู่นดู นู่นซูมเอาไปต้องพูดเด้อเอาพูด
มีประมวลกับเนี่ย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 
ติดติดตามชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจินด้วย
นั่น
เพื่อให้ยายจินมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
นั่น สีเขียวก็สวยนะสีม่วง
วันนี้เราจะมาชมกันก่อนนะคะ คลิปแรกนี่เป็นการเสนอ
โอ้
ตัวอย่างงานก่อนนะคะ
ตัวอย่างงานก่อน
เพราะว่าสวกลุ่มนี้จะต้องไปสอนนักเรียนที่โรงเรียนพระธาตุนะคะ ตอนนี้เราจะเป็นขั้นตอนในการเตรียมให้นักเรียนนะคะ
ตะกี้มีสีเขียว สีขาวฝั่งบนไหน
ทั้งหมดนั่นกี่คนครับป้าหนอม
ร้อยสี่สิบ
เด็กร้อยสี่สิบ
ตายร้อยสี่สิบคนนะคะร้อยสี่สิบคนนะคะ ทั้งหมดมีร้อยสี่สิบคนปะโถธรรมโมเสียเตอร์หลายใบหลาย
อ๋อนี่ไง อ่า อันไทยจะอีบ่หันแน่นอนต้องปืนนี้นอหันไปจ้ะ
หันหัน
จ้ะ
ต้องปื้นต้องปื้น
บอกเอาตัวนี้ก่อนเออ
อันนี้นี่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 
อันนี้จะมาสาธิตเรื่องอัน ตัวนี้คือกระเป๋า
เนี่ยเขาสร้างแบบนะคะ นี่เขาจะมีการสร้างแบบก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปสอนนักเรียนนะคะ
ค่ะอัน นี้จะจะสร้างแบบก่อนค่ะ ค่ะ
ต้องมาทำกันการบ้านกันก่อนทำแผนการสอน
อ่า
เตรียมเตรียม
กันก่อนนะคะ
อันนี้เขาก็จะมาเตรียม
ขั้นตอนในการเตรียมประนอมยก
เนี่ยเตรียมสาร
เตรียมวัสดุ
โอ้นี่แหละค่ะเตรียมอุปกรณ์ให้นักเรียนนะคะ
อ่า อ่า
ถ้าให้นักเรียนทำกันเองนี่ไม่พอนะคะอุปกรณ์นี่
ชุด หนึ่งสอง สาม
เราต้องเตรียมให้เขานะคะ แต่ละคนหนึ่งชุดต่อหนึ่งคนนะคะ
อ่าสี่ชุดจะมีสี่ชุดด้วยกันนะเจ้าค่ะ
สี่ชุดด้วยกันนะคะ
เสร็จแล้วเขาก็จะวางเรียงละเขาจะเริ่ม
ทั้งหมดจะมีสี่ลายนะคะ กระเป๋านะคะ
อ่า มีหลาย
ที่เราเตรียมเป็นเส้นเชือกนี่เป็นกระเป๋าป้าหนอมเตรียมกับกระเป๋าอันใดก็ยกสีแดงโชว์เหรอ
แล้วแต่ แดงไหนแดงพุ่นกับแดงนี่
กระเป๋าสารนี่เขาใจอันใดน่ะอันนั้นนะคะ
แดงนั่นน่ะ เออนั่นน่ะ
อันที่จะ
สีแดงอันนั้นก็ได้สีแดงก็ได้
นี่อ่ะกระเป๋าสารได้ กระเป๋าสารทั้งนั้น
เออนั่นก็งามไอ้มน
อันที่จะไปสอนคือคือสอนตัวนี้
สอนนี่คือสอนกระเป๋าสารทั้งหมดเลยนะคะนี่มีกระเป๋านี่
มันจะสอนแบบนี้ แต่ยังไม่ได้ใส่สายกัน
นี่ยังไม่เสร็จนะคะอุ้ยหวานหวานหวานมากเลยสีนี้นะคะ
อ่าหวานมาก นี่ค่ะ
หวานแหววเลยป้าหนอมอุ้ยนั่นก็จับนั่นสีเขียวนั่นสุดยอดนั่น
อันนี้ก็เจ้า ใช่
ป้าโทเนาะ
สวยๆมาก
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านชมแล้วก็ ติเตียนกันมาได้นะคะ
อันนี้ขัดลาย อันนี้ขัดลาย
ว่าสีมันแป๊ดอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะคะ
ลายมีเยอะแยะนะโน่นอ่ะ
อย่าลืมนะคะ
ส่งไปตรงโน้นมั้งนะ
ลายเรามีเยอะแยะเลยนะคะโน่นโน่นนะคะซูมซูมซูมนะคะ
อ่าคนโน้นก็ขยับคนโน้นก็ได้พูดดูนะ ขยับสีเขียวไปทางนั้น
มันเป็นอย่างไรป้าหนอมจะซูมไปแล้ว
จ้ะหันก็ บอกบนคนเดี๋ยวบนคนเดี๋ยวมันมีสีอย่างนั้นแถม
เออนั่น เอ้ยสีเขียวหันแหมหันหันก่อน
เออนั่นสีน้ำเงินก็งามปะเนาะ
อันนี้คือสินค้าอ่าตัวเป็น
สีน้ำเงินก็งาม
ผลผลิตที่เราได้ทำไปนะคะ ไม่ใช่สินค้านะ ตอนนี้ยังไม่ได้ขาย ถือว่าเป็นผลผลิตก่อน
ขายอยู่ค่ะขาย
ก็จำหน่าย
ขายขายจำหน่ายเรื่อยๆ
ราคานี่ยังไม่ได้บอกนะคะวันหลังเราค่อยมารีวิวราคากันนะคะ ติดต่อซื้อได้นะคะ ส่งถึงที่เลยนะคะ ติดต่อซื้อได้นะคะอุดหนุนผู้สูงสูงวัยของเรานะคะ
ติดต่อเลยค่ะ ได้หมดเลย
ติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำรีวิวราคาสินค้าอีกทีวันนี้เพิ่งผลิตนะคะ สินค้ายังไม่ได้จำหน่าย
วันนี้จะออกสอนก่อนค่ะวันนี้
แต่ถ้าสนใจนี่เดี๋ยวจะ ทักมาใน คอมเมนต์นี่ก็ได้นะคะ
สนใจ
ส่งถึงที่เลยนะคะ เดี๋ยวยายจินจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์มาลีนะคะขมักเขม้นในการทำทักทายชาวโลกค่ะยูฮู
ทำสายค่ะทำสายค่ะ
นะ
ทำสายค่ะ
อาจารย์ปราณีทักทายก่อนอีกยกมือขึ้นด้วย อาจารย์ปราณี ยูฮูอันนี้ขยันนะนั่งคนเดียวค่ะนั่งโซฟาแดง
อันนี้นับ นับอันนี้เตรียมวัสดุจะไปสอนเด็ก
เขา
เตรียมพัสดุไปสอนเด็กนะคะ
ค่ะ เตรียมจะไปสอน
มีในถุงนี่อีกนะคะ
เนี่ยทำเป็นชุดเป็นชุดค่ะ
ในถุงนี่อีกนะคะ เตรียมเป็นชุดๆนะคะ นักนักเรียน
นี่นี่อ่ะ
โรงเรียนพระธาตุร้อยสี่สิบคนนะคะ
จะส่งไป อ่ะ
เตรียมมือ
อันนี้ใช่หมดเลยนะคะยายหนอมกำลังจะเตรียมนะคะ
เดี๋ยวนะคะนะคะ
เราอยู่ในห้องนะคะ เปิดแอร์ทำงานวันนี้
กำลังเตรียม
ผูกแมสกันนะคะ
เปิดแอร์ทำงาน
แต่แต่ก็ไม่ได้ ไปอยู่ในถิ่นในในกลุ่มเสี่ยงนะคะ
ในชุมชนที่ที่ที่อื่นหรอก
เพราะไม่ได้ไปไหนนะคะ
อ่าเห็นชัดๆนะคะ เห็นชัดๆนะคะ อ่ากำลังสาธิตการการทำค่ะ อ่า อันนี้คือกระเป๋า แบบ
ยายหนอมกำลังจะสาธิตในการทำนะคะ เพราะว่า นี่ยายจินก็จะแพนกล้องไป วันนี้เราดูกันคร่าวๆก่อนนะคะ ป้าน้องจะไปสอนมันที่ยังเนี่ย
เก้าห้า
เซาซีนี่จ้ะ
เก้าห้า
ซอซีเออ
เซาซีจะสอนกระเป๋าแบบนี้
เปิ่นถ้าเปิ่นให้ทายก็โทรมาบอกเจ้าเจ้าเจ้าต้องเตรียมเพราะว่า
นะ
ถ้าจะให้เจ้าไปทายก็บอก
เจ้า
ถามผู้เปิ่นพอ
เจ้า ต้องถามมัน ถามผู้เปียกของก็ได้
อืม เป็นยังถ้าให้ไปก็ไปจะไปรีวิว
อืม
กี่โมงกี่ยาม
เขาให้ไปแปดโมงครึ่งเขาก็ให้ไปแล้ว
แปดโมงครึ่ง
เหมือนนักเรียนเลยค่ะ
กว่าจะได้ก็เก้าโมง
สวยงามมากเลยนะคะเพราะว่า
อ่า ว่าจะได้กับว่าจะอู้อยู่หันกับ
อุ้ยเราชอบสีน้ำตาลก็สวยนะสินค้าเขานะคะ
เหมือนอยู่
หลังยายถนอมอีกโอ้ยนั่นกองอยู่
อันนี้ยังน้อยนะยังไม่ได้ออกมาหมดแหละ
อันนี้ยังไม่เสร็จนะ อยู่ข้างในอีกเยอะแยะอยู่ตรงไหนล่ะป้าหนอมใน
มีเยอะ นี่
ในกาจะปวดไปหอกเรา
ยายายา
กาเหมาะสมบัติหลายเนาะ
สมบัติเยอะ
สมบัติเยอะยามไปเจองานล้านก่อน
เยอะ
เออว่าไปเดี๋ยวก็ได้
ไปเจอกันล่ะเนี่ยมันยุ่งอ่ะ
แต่ละคนก้มหน้าก้มตาในการทำงานนะคะไม่พูดไม่จากันนะคะ
อยากจะให้สวยๆหน่อยก็ไม่ได้เนาะมันติด
ไม่ยอมอู้ไม่ยอมเปิดห้องว่าไม่ยอมอู้ยอมจ๋ากันเนาะ
เออพอมันติดอัน
ค่ะ ป้าหนังยาง
บ่ยอมอู้ยอมจ๋าคือไม่พูดไม่จากันนะคะ
ติดหน้ากากเด้อ
หนังยางเลยนะ
มันติดหน้ากากให้หมดเนี่ย
เออติดหน้ากากกันหมดเลยนะคะ
มันก็เลยแบบหันหน้าหันตาว่าเออ
เราจะ
อยู่ห่าง
ส่อง อยู่ห่างๆแต่ก็ห่วงๆ
รักษาระยะห่างขนาดนั้นนี่
social distancing นะคะยายถนอมอุ้ย
อ่า น่ะ
อาจารย์มนทิรา
มนทิวา
มนทิวา
ยังประจำชื่อ
เขาจำได้กับจื้อเล่นน่ะครูมนเรียกงั้นงี้ดีกว่าง่ายด
อ่า
มนทิวีา ฟ้า
อืม
ป้ามน
สาร
อืมป้ามน ตอนนี้เป็นมนุษย์ป้ากันนะคะ ดูมนุษย์ป้าหัวแดงนี่นะคะโอ้ ไม่ใช่ย่อยเสื้อลายก้องด้วยค่ะดูสิเนี่ย
เออสิ่งก่อสิ่งก่อ
เสื้อสีรุ้ง สีพาสเทลนะคะโอ้ มันผูกมันเฮ้ยใส่แหมเนอเสื้อผืนนี้นั่นน่ะ
แหมมาก
ไอ้มนใส่เสื้อ
ก็ใส่ตัวอื่นมาได้กะ
เสื้อลายกองลายกลางมาใส่ไปเถอะป้าด เสื้อกับผมเนี่ย
อืม
<laughs> จับขนาดนะ
บอกป้าน้อมยกมือทักทายชาวโลกแล้วอัน
จับก่อ
ยูฮู เอาแมทออกก็ได้มันคนไก่กันละคือเป็นพอหน้าหน่อยยายหนอม นี่เขาเป็นคนสวยนะคะยายหนอมนี่
สวยไหมคะ
ยายจินเรียกยายหนอมชื่อจริงก็ถนอมศรีสินทุวงศ์นะคะ
อืม
นางงามแห่งบ้านหนองแดง
เบา เดี๋ยวนี้เป็นบ้านครบก่อนเห็นล่ำเนาะ
เสร็จตอสดอไปแล้วบินหน้ามาสิป้าหนอมบินหน้ามาบินหน้ามาหันหน้ามานะคะ
จะเพื่อบินหน้าก็หน้ารีบก็ไม่ได้ท
บินหน้าแปลว่าหันหน้ามาป้าหนอมบินหน้ามาให้ ยกมือขึ้นป้ารอจมูกเป็นจมูกปากเป็นปากนะคะ โอ้สดสวย
จมูกจะเป็นอย่างอีก
ำเออจะเพิ่งเป็นอย่างนี้
จมูก
จมูก
จมูกเป็น
ก็สั้น
มันเป็น
จมูกคือจะ
เป็นคม
ดัง
คนมีดั้งนะคะคนมีดั้ง
เป็นคนสวยไง
หูดังบ่แมปนี่นะเป็นหูดังบ่แมป
ตา
ดิจมูกก็สั้นเป็นคมอีกอะ
คุณดังบ่แมปเนอร์
เอ่อจมูกจมูกเป็นสัน
หน้า
นะนี่คือป้าหนอมแห่งบ้านศพกรสองหมู่สิบเอ็ด
หน้าคม
เดี๋ยวจะเฮอทำ
อยู่ อยู่ที่ทางเข้า
เส้นผมจะทำให้ลาย
กองร้อยตชดที่สามสองห้านะคะ
เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปก็บอกบอกแต่เด้อจะมีไอ้อย่างหลา
อืม อืม คลิปต่อไปวันไหนค่อยว่ากันอีกทีนะคะ
ยๆอย่าง มีงานเยอะเลย
อ่านป้ามนเปิดแมสดูหน่อยสิ
พ่อ พ่อยายหนอมไม่เคยเหงา
อยู่กันห่างกันแล้ว
นะบ้านนี้ไม่เคยเหงานะคะ
โอ้ ยคนนี้เขาไม่ค่อยพูดนะคะเขาทำอย่างเดียวนะคะสำหรับคนนี้
อืมคนนั้นไม่มีปากพูดแล้ว
ไม่ค่อยพูดค่อยจานะคะ ภาษากำเมืองก่อนว่า บ่ค่อยขี้บ่ค่อยเหี่ยวบ่ค่อยโต๊ดสุมาเตเนอปอแม่พี่น้องตั้งหลาย
กำลังเตรียมเตรียมวัสดุ ฟังหูเรื่องก่อนละนี่จ้ะ
แปลว่าคนไม่ค่อยพูดค่อยจา
พูดน้อยต่อยมาก
อ่าพูดน้อยต่อยเนาะภาษากำเมืองบ่บ่ค่อยขี้บ่ค่อยเหี่ยวบ่ค่อยโต๊ดบ่เออบ่หือบ่อื้อบ่หือนี่เนาะ
หือมือ
บ่หือบ่อื้อ
หือบ่อื้อ
หือมือ
แต่ต่อยหนักค่ะ
ต่อยหมัดนะ
ไม่พูดแต่ทำอย่างเดียวงุดงุดงุดพอเราก้มหน้าก้มตาเนี่ยแต่ละไอ้มนนี่ <laughs> พอแล้ว
ไม่ได้เอ็นงานมาแล้ว
งานบ่แล้ว
มาได้
ต้อง
เอายัง
เดี๋ยวเราจะไป
เร่งนะยังอยู่นี่นี่
จะไปทำสวยที่โน่นนะคะ ที่โรงเรียนพระธาตุนะคะ ตอนนี้ยุ่งยุ่งในการเนี่ยอยู่แต่ละคนหัวฟูกันนะคะ
ไม่ได้สวยหรอก ทำงานไม่ได้สวยเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะ
อยากสวย
สมควรแก่เวลาเดี๋ยวเราทำคลิปต่อไปอันนี้สิบหกนาทีแล้ว อย่าผิดพลาดประการใดยายจินก็ขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยป้าน้อมบ๊ายบาย say goodbye you เอมอน
มาเจอกันนะคะคลิปต่อไปค่ะ
ป้าหมู เดี๋ยวก่อนของ ป้านี้แต่ต้องมันอยู่แจงเพ่ ป้านี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลักส่องถ่าลุงลุงท้อนก่อน
เออตอนนี้ก็บ๊ายบายหน่อยจ้ะ
<laughs> ลุงท้อนบ๊ายบายก่อนลุงท้อนบ๊ายบายนี่
ออกสื่อ
อันนี้นักเลงเก่าค่ะปนังนี่นักเลงเก่าแห่งเมืองแปะ
ของบ้านเจ้าของบ้าน
<laughs> นักเลงเก่าแห่งเมืองแปะ <laughs> แต่มีระเบิดด้วยแฮ อ๋อยายปราณีแต่ละคนโอ้ยเราส่องหัวหน้าทีมก่อนยายถนอมหัวแดงด้วยเราสอบหัวแดงนี่ ป้าน้อม
ผมจะเป็นสีเขียว
อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายจินก็ขออำลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับกล้องกันก่อนนะคะ ยายจินนั่งไกลหมูแล้วเปิดแมสได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการมา sample นะคะ นิดๆหน่อยๆกันก่อนเพื่อให้อยากรู้ว่าเขาทำอะไรกัน
นิดๆหน่อยๆไปก่อน เตรียมวัสดุ
ติดตามตอนต่อไปกันนะคะว่าสวแห่งบ้านศพกรสองนี่เขามีดีอะไรนะคะโอ้ยมีผ้าม่านยายจินด้วยสวยงามนะยายจินทำเองนะคะผ้าม่านนี้เราต้อง ไม่ต้อง
แล้วไปถ่ายข้างนอกด้วยนะ ไม่ได้โชว์เลยนะ
ไหน
ดอกไม้ข้างนอกอ่ะสวยมากเลย
ไหน
โอ้เอามา
ดอกไม้
โคมแล้วยังบอกมาจ้อ
บอก โค้มก็มีนะ บอกเดี๋ยวน้องไปคลิปต่อไปหนอกโค้มเนาะ
อยู่ไหน ย้ำกับคลิปต่อไปค่ะ
เออ
สำหรับคลิปนี้นะคะยายจินก็ขออำลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
งานจบจบเลย